เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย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  นี่ไงโอ้นี่ไง เรียกของกู
เนี่ยติดมันหมดแหละไอ้เหี้ย
มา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 แล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพี่เป็นกษัตริย์ ลูกน้องไม่โหดสู้พี่
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห โอ้
โคตรเจ็บเลยว่ะ
<laughs>
มันอะเอ็มไปละ
เดี๋ยวกูร้องแล้วไปกันอยู่นี่
เฮ้ย
โดนยาโอนะโดนยาโอนะ
ช่วยกูด้วย
ลงไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันเทเลกูไหน
เอาแทงเข้าให้ไส้ไหลดิไส้ไหลเปล่า
โดนยาโอนะ โดนยาโอนะ โดนยาโอนะ
ไส้ไหลไปดิเฮียแทงแบบเฮียพุงแตกอ่ะ
เอาไหมเจ
ไม่จบไม่สิ้นไม่จบไม่สิ้นเนะ
ถอยถอยถอย
ไม่เอาคอมโบแมลงสาบเนี่ยเลยกษัตริย์
สวยเพื่อนสวยสวย
ปาดหน้าให้เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
กลับรัดอย่างมึง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เฮ้ยมาดิ มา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  เออ เออ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้โดนอยู่ตัวแรก
เอ้ยโดนอยู่ว่ะ เฮ้ยโดนอยู่ว่ะเฮ้ย โหดเกิน เอา
โอ้
<laughs> หาความเงยเฮ้ย
โอ้ คงจะไม่ส่งตู้มึงหรอกเพื่อนเลย
เฮ้ยกูแทงไม่โดน ไอ้ที่บาดมันอยู่ตรงนี้อยู่เลยเนี่ย
โอมวิ่งโอม
ป่านมันห้าวอย่างไรเฮีย
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เวลห้าเวลห้ากู
โอ้มีโอ้แม่งเอ้ยเสือกมีปูอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งแดกกูลังไป
ตาย
โอ้ โอ้มึงอ้อมมันจากตรงนู้นเลยเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว พี่มาแล้วพี่น้อง ไม่
ให้กูเถอะไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหไอ้สัตว์
บอกแล้วลูกน้องพี่โหดสู้พี่
ปาดปาดปาด
ไม่โหดที่อะไรมันเก็บฆ่ากูไม่โหดวะ
<laughs>
บอกตัวพี่ไหมไอ้เหี้ยกูโดน
ตายดิควายเดินมา
คำช็อตไอ้เหี้ยโดนไอ้หมาช็อตแต่หน้าไม่เงี้ย เป็นไปละ เหี้ยบาดแม่งจะมาอยู่กลางกันเนี่ยเฮ้ย
นี่สิบเอ็ดเลย
โอ้โหเวทกูหมดเลยยี่อ้วนนี่
แล้วป่ามันยกได้นะกูบอกให้ เอาดิเอาดิเดินมาดิเหี้ยเดี๋ยวกูยิงแม่ง
ห่างนะ แช่เลยไล่เหี้ยกูไม่ออกอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
ลงไปลงไป
เฮ้ย
บอกกันนะไอ้เหี้ย
โอ้โห
เจเจอย่าเดินติดกันเจ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โอ้โห อ้าวอ้าวอ้าว
อุ้ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายมีกูอยู่ นั่นเลย
ยกเท้าหัวดิ
มีฮิวอีกนะเพื่อน
บนหายนะ
โดนละ
มึงได้อีกไงไหมแกไปแล้วใช่ไหม
หนูไปไปไหมนะ
เออ นี่ไง
เอาเข้ามาในป่าก่อน
เออ
เจเราควรไปช่วยคนอื่นไหมเจ
ก็แค่นั้นแหละเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย
ว่า
เอ้ยอ้าวหลายก็ตายไง
เกิน ตายเหี้ยเลย ดู
ใครตายว่าบอกกูสิ
แหม เฟี้ยวขนาดนั้นเชียวเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย วู้
เฮ้ยแม่งเป็นที่อะไรกับเลนกูวะ
มาดิเฮ้ย
แม่งอยากมากันชิบหายดีเหี้ย
มาทำไมวะเจเหี้ย
โอ้โห
มาช่วย
สัตว์มาทำไมวะ
ไอ้ฟิต ไอ้ฟิต
ช่วย
บอกแล้วน้องๆไม่โหดสู้พี่
ไอโอมไอเจ แดงก่อนไฟฟ้า
เอ้ยเฟี้ยวขนาดนั้นเชียว
นอน อันตีทำอะไรวะเพื่อน
โอ้โห โอ้โห
อันที่ไหน
โอ้
ตีกูอะ
เฮ้ยซื้อของดิ
โหดเกิน
จะพุ่งเข้าไปอ่ะติดสัญลักษณ์อ่ะ
เที่ยวปากแข็งมาดีเหี้ยพามาดีชิบหายเลย
เฮ้ยโอ้โหมันร้ายไอ้นี่มันร้ายเฮ้ย อ้าวเอานี่ไง เฟี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยมานี่
เอาลิฟต์ดีไอ้คุณ
เดี๋ยวต่อ
ไอ้เหี้ยโง่
นี่ไง
โอ้ยเอ้ย
เก็บหมดอ่ะ
เฮ้ยสวยเจ๊ ตายสวยเพื่อน
นี่ <laughs> นี่เล่นไม่ซื่อ เฮ้ย
กูบอกมันหลายรอบแล้วนะ
ว้าวจุกไง ไม่ได้แดก
มาเฮีย เกินไปละเกินไปละมันเกินไปละ
เอ้ย เอ้ย
ไอ้เฮียไม่ทันรถถังด้วย
เอ้ยเอ้ย
นะไม่กล้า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 
เอ้ยเหี้ย อะโต
ยกมาดิ
เอ้ย
เฮ้ยน่ะอันน่ะ เนี่ย
เฮ้ย
ลอยเจเมียนตี
ขอโทษ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
นี่ไงอะไรอ่ะนี่ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆไง
แม่ งเลย
ไม่
เฮ้ย โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งแดกคลิปตัวเดียว
มาดิ มาดิ มาดิ
อ๋อเฮียอะไรต่อ
มาดิ
เอาเฮ้ยยังไงอ่ะเฮ้ยยังไงอ่ะ
มาดิมาดิ
เลเตอร์เหรอ
เฮ้ย อ้าว
โอ้โหมีอีกไหนไอ้สัตว์เฮ้ย
เก็บงาน
มันดิ
เอ้ยกูออกเห็นแล้วกูยิงได้ไหม
ไม่ฝากเก็บแล้วแพ้เลยเก็บอย่างเดียวเลย
เดียวไงให้ฮิวอ่ะ
เล่นแม่งด
ผิดเหรอ ให้โล่ผิดเหรอ
ี เออ
กูหิวให้พ่อมึงผิดเหรอ
นี่ไง
เออมันไม่โดนเออเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไงล่ะ เหี้ยก็ตัดโง่
เฮ้ย
โดนมาเทียงโง่
เราไปเพื่อนรักเพื่อนรักโอม
รักของใครอยู่อืม
รอข้าหน่อย
อืม
ข้ากำลังไป
เอ๊ะ
เหี้ยกินแม่งเลยชีวิต
นี่ไง เอาเฮ้ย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  นี่ไงโอ้นี่ไง เรียกของกู
เนี่ยเด็กมันหมดแหละไอ้เหี้ย เอามาดิ นมนมเฉย
ตายอ่ะเจ้า
ไอ้เหี้ย
ไม่
เอาแค่นี้เองเหรอไอ้เหี้ยอ้วน
รอไปเพื่อนรัก
นี่ไง
เอ้ย เออ มาดิก็มาดิ
ใช่หีพ่อมึงตายไอ้สัตว์ป่าหัวควย
ไงล่ะ
ตีตั้งนานกว่าสมัยป้างพ่อมึงไอ้เหี้ย ไม่ทำเก่งกันนะไม่ทำเก่งกันเหรอ
อย่าทำเก่ง
ลงมาดิ
ไว้ทำเก่งเหรอ
มาฮะ
ทำเก่งกับเราอะทำเก่งเหรอเอาเข้าไปแล้วกูก็กระโดดออกมาเฉยเลย
อืมอืมอืม
หนูไม่มีแนมแนม
โอ้ยโอ้ย
คุณกระโดดเกาะกูดิคุณ เฮ้ยสวยกากัด สวยกากัดที่อะไรสวย
เอาไม่ได้
ไอ้เจ พูดผิดไอ้สัตว์ เฮ้ยทำไมกูไม่ได้เลยวะเฮ้ย
มาดิ
ตายอ่ะ
อะไร
ไอ้เราอยู่
อะไรตายตายอะไรตายอะไรตายอะไร ตายอะไร
เออเอาเรื่องมาเฮ้ย อ้าว
อ๋ออ๋อ
เอาไปข้ามได้ไงวะ
โอ้โหเว้ยเฮ้ย
ไหนไหนไหน
กูไม่น่าตามมันมาเลยไอ้สัตว์
มึง ไอ้เหี้ย
เห็น
ความหิวเป็นเหตุสังเกต
เอาเฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ได้ มาคงมาขึ้นไอ้เหี้ยเจมัน
นี่แทงให้
จะวาดหมดละบอกเลย
ไอ้เหี้ยเจมันคิวเยอะกว่ากูอีกอะดิ
เมื่อกี้
ขนาดป่าไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
พี่เป้งเล่นควยเลยไว้สัตว์เย็ดแม่ เล่นควยไร ตัวพ่อมึงอะ
เล่นเกมไม่เล่นคุยไอ้เหี้ย
อย่าเออดิไอ้เหี้ยนี่
รู้ปาสคอสองตัวนี้หรอกฮะ
มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
เอามันดิ
อ้วน คอสักหน่อยบ่
เป็นไงมาว่ากูเล่นไอดีไม่เกิดเป็นไงเหี้ยโดนกู
โอ้
นี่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 
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ยแล้วกูไม่ผ่านไปไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่นี่ แข็งแรงแล้วเสร็จกูไล่มันนี่
โอ้ snowball snowball
ฮ่ากูแปลกกันละ
โอ้โคตรไวไอ้ดักนี่
กูเลยอะ เฮ้ย
ดักมันนี่
เฮ้ยไม่ถึง
โอ้ไม่ถึง
นี่สัตว์แม่กูได้อัพอะไรไม่รู้ล่ะได้อัพอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
มัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
อะไรคาราโอเกะเหี้ยอะไรวะใครคาราโอเกะอะไรวะ
อะไรคือคาราโอเกะแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ห้าว
เฮ้ยบอกไงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูดาวเลยสัตว์
ห้าวก็ตายดิ เฮ้ย เฮ้ยจับว่าเจียม โอ้
เหี้ย เข้าได้ออกไม่ได้นะเหี้ยเอ้ย
เอ
เข้าง่ายออกยากเลยเหี้ย
อ เหมือนใครแวบๆแถวนี้ไปไหนแล้ววะ
เอ้า
<laughs> อะไรของมันวะเนี่ย
โอเคแล้วรีบไปชน
เอา เอา
เฮ้ยได้อยู่สวยสวย
<laughs> โอ้
ไอ้เหี้ยเจมึงไม่ใช่ละ
โอ้ ย
มึงได้เอดีแทนกูเมื่อไหร่เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮียนี่ ยังไงวะ
เฮ้ยจุกว่ะ
ไม่ไงไม่
เว้ยเหี้ยกูแตก
ว่าไปเรื่อยนี่นี่
เฮ้ยเอาว่ะ
นี่ นี่คนอื่นมันต้อง
หัวแตกว่ะ เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงในขณะนั้นเองไง
เฮ้ยเฮ้ย
ให้หมดไปเนี่ยเฮ้ย
ฮะ ไหนมาดิไหนยืนตีฟรีไง ในระหว่างนั้นก็ตีป้อมไปด้วยไงโอ้เก่งเกิน
เหี้ย
อย่าเอออย่าเอออย่าโอ้ เพื่อน
ขึ้นมาดิ
ตายตายตาย
เออ
มาดิลาก
เออ เฮ้ยอะไรวะ ไหน ไม่ใช่ นี่ไงนี่ไงคนอื่นมันต้อง เอาเฮ้ยเสียบเขาให้
เฮ้ย
โอ้โหของจริง
เล่นแบบนี้ก็เกิดด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้ อีดอกนี่เฮ้อ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อน
ฟาดหน้าเขาให้
เอ้ยกูว้าลาก่อน
เฮ้ย
เอาลักเบดเหรอ
มาดิ
อะไรไปไหนครับไปไหนครับพี่ เฮียกระตีใช่ไหมเลย นี่ไง
อะไรอะไร
โอ้โห โอ้ โอ้โห
มึงยอมแพ้เถอะเพื่อนเลย
มาดิ
เออ
มาดิ
นี่ดักไอ้อ้วน
มา
อ้าว
เอาเหี้ยเฮ้ย
อ้าวเออ
เฮ้ยตายไหมคุณตายไหมตาย เพื่อน
เอาว่ะตอนนี้เกิดจัดเลยว่ะ
โอเอสปะเนี่ย
เฮ้ยขนาดนี้
ไอโอต้องไอสัตว์ตาแรกไอ้เหี้ย
เอาเรื่องจัด
ไม่ได้